ใครที่มีปัญหาหัวล้านอันนี้พูดตรงๆหัวล้านผมร่วงหนักคันหัว คือมีปัญหามากอ่ะแล้วคุณก็ไปฟังคนนู้นว่าดีดีแล้วคุณซื้อใช้แล้วไม่เห็นได้ผลพอได้ผลแล้วร่วงคืนอะไรอย่างเงี้ยครูบอกเลยว่าอยากให้คุณลองนิดเดียวค่ะลองค่ะทุกคน ลองมาใช้แชมพูสูตรดั้งเดิมของนพเก้า เพราะสูตรนี้ทำให้ลูกครูผมหนามาก คือจากคนหัวล้านคนมีปัญหาหนังศีรษะคืออยากให้คนที่ผมบางอ่ะที่มีปัญหาน่ะได้ใช้จริงๆนะคะเพราะของเราไม่ได้ใช้สารสกัดของเราใช้ผลใช้เขาเรียกอะไรนะสมุนไพรสดๆนะคะมะกรูดสดๆเลยคือ
สมุนไพรใช่ครับ มีการสกัด
ใช่ประคำดีควายแบบ
ครับ
เราไม่ใช้สารสกัดที่เป็นเคมีที่ว่าใช้แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานก็ร่วงออกหมดนะคะอันนั้นคือไม่อยู่ค่ะเราต้องใช้สมุนไพรแท้ๆนะคะเขาถึงจะอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นสมุนไพรแท้ๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่ได้มีปัญหาผมร่วงไม่มีปัญหาผมบางแต่มีปัญหาผมเสีย
อืม
ถ้าใครที่ผมเสียผมดัดผมย้อม ผมแบบเอ้ยผ่านการรีดผ่านการหนีบแล้วผมแบบเป็นเขาเรียกนะเหมือนซังข้าวโพดหรือว่าผมเหมือนไม้กวาด
อืม โดนช็อตโดนอะไรมาอืม
โดนช็อต แล้วผมแบบว่าดูฟูฟ่องไม่มีเป็นทรงอะค่ะ
เช็ดหน้าเช็ดให้หน่อยจ้ะ
แนะนำเลยนะคะแนะนำแชมพูสูตร plus แล้วทำไมต้องเป็นขวดใหญ่เดี๋ยวเล่าให้ฟังหลายคนบอกว่าครูทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไม่ได้เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไม่ทำนะคะทุกคนจะได้เก็ตอ่ะพอดีเราใช้จริงนะคะ ตัวนี้จะเป็นแชมพูสูตร plus ทำไมไม่ทำขวดเล็ก เพราะตัวนี้ค่ะทุกคนเราไม่ใส่มอยเจอไรเซอร์นะคะแต่เราอะค่ะทุกคนใส่สมุนไพรเข้มข้นที่มันจะต้องใช้เยอะขึ้นนะคะที่มันจะต้องใช้ปริมาณเยอะขึ้นเพื่อให้ผมเนี่ยค่ะมันนุ่มมันไม่ฟูเข้าใจนะคะมันนุ่มมันมีน้ำหนัก แล้วมันเห็นผลถ้าเราใช้ขวดเล็กมันยังไม่ทันหมดขวดหรือว่าหมดขวดมันก็ไม่เห็นผล แต่ถ้าใช้ขวดใหญ่ใช้ขวดเดียวเห็นผลเลยทุกคนเรามีน้ำมันนะคะเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหม
อ่า
นี่เรามีนะคะน้ำมันกุหลาบซึ่งเป็นน้ำมันที่เรานำเข้านะคะเป็นน้ำมันนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะซึ่งทุกอย่างอะค่ะเราเอามารวมนะคะทุกคนเหมือนตัวนี้นี่เลยนะคะ
อืม เซรั่ม
เซรั่ม เรานำเข้านะคะหัวเชื้อเรานำเข้าเลยเพื่อนำมาผลิตกับเส้นผมโดยเฉพาะ
อืม
ตัวนี้ใส่แล้วผมลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไม่มีมัน
นี่
รับประกันว่าผมไม่มันผมคุณจะนุ่มสลวยทั้งวันไม่เหนอะไม่หนักนะคะไม่สระผม5วัน10วันลองใช้ดูเลยนะคะผมคุณจะหอมนุ่มลื่นไม่ร่วงนะคะตัวนี้เลยเซรั่มนะคะแต่ถ้าตัวนี้คนผมฟูผมยืดผมดัดผมย้อมผมเสียหนักๆโคตรโคตรใครก็เอาผมคุณไม่อยู่ใครก็หนีบผมคุณไม่ลงใครก็แบบว่าเห็นแล้วโอ้โห
ใส่ทุกวัน
แนะนำตัวนี้เลยเห็นไหมผมบอสนี่ทุกคนเห็นไหมนุ่มสลวยไหม
มาครับ มาครับ
นะคะ ต้องตัวนี้เลยนะคะสำหรับคนที่ผมเสียมากๆคนที่ผมแบบ จัดทรงยากคนที่ผมแบบนะคะต้องตัวนี้เลยเห็นไหม
ผมเสียต้องการการบำรุง
เนี่ยเสียสุดๆต้องตัวนี้แต่ร่วงสุดๆบางสุดๆแบบ
ตรงนี้เลย ตัวนี้
เนี่ยมีปัญหาผมร่วงมีปัญหาหนังศีรษะมีปัญหาแบบรากผมไม่แข็งแรงต้องตัวนี้อันนี้เกี่ยวกับรากเกี่ยวกับ
ครับ
เขาเรียกว่าการหลุดร่วงอะค่ะโดยเฉพาะเลยแต่ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะคะตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการหลุดร่วงเลย
ตัวนี้เหมือนเอางี้ตัวนี้เหมือนอาหารไหมเหมือนอาหารไหมผม
ลด มันเหมือนอาหารผม
เหมือนอาหารแล้วก็บำรุง
ตัวนี้จะเป็นเหมือนอาหารและบำรุงเส้นมันนะคะเนี่ยตัวเส้นมันเลยคือเจาะเข้าไปที่เส้นผมเลยแต่ตัวนี้เจาะเข้าไปที่รากผม
ครับผม ลากเลยนะฮะ
นะคะตัวนี้เจาะเข้าไปที่รากผมเลยให้รากแข็งแรงให้ผมคุณร่วงยากให้ผมคุณขึ้นมาใหม่ให้รากมันแบบว่าแข็งแรงมากๆตัวนี้เลยนะคะประคำดีควาย50เลยนะคะตัวนี้แต่ตัวนี้ไม่เน้นเรื่องรากผมเพราะเราต้องใส่สมุนไพรหลายตัวเข้าไปเพื่อช่วยให้ผมคุณนะคะนุ่มสลวยจัดทรงง่าย จบปัญหาผมที่เสีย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 ค่ะเพราะฉะนั้นสูตรนี้ช่วยเรื่องของผมเสียได้เลยนะคะนี่คือความต่างของแชมพู2สูตรนี้ว่าทำไมอันนี้ไม่ทำขวดเล็กทำขวดเล็กไม่ได้ค่ะทุกคนอันนี้พูดให้ฟังเลย เพราะขวดเล็กใช้ขวดเดียวมันยังไม่เห็นผลเพราะว่าสมุนไพรมันเข้มข้นมากมันใช้เยอะเข้าใจเนาะมันใช้เยอะมันเข้มข้นพอบีบออกมามาทีนึงมันมาเยอะเพราะด้วยความเข้มข้นที่มันต้องมาใช้เยอะๆบนหัวเราอะค่ะจึงต้องใช้ขวดใหญ่นะคะ หลังจากที่เราใช้2สูตรไปแล้วนะคะเราอย่าลืมชโลมด้วยตัวนี้นะคะเราอย่าลืมชโลมด้วยตัว